สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2555 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำมีการเปิดตลาดบริเวณ 1,701.93 โดยระหว่างวันมีการย่อลงไปทำระดับต่ำสุดณบริเวณ 1,700.79 และมีการขยับขึ้นไปทำระดับสูงสุดณบริเวณ 1,717.11 เหรียญ หลังจากนั้นมีการย่อตัวลงมาปิดณระดับ 1,709.69 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งวันก่อนหน้านี้ราคาทองคำสามารถปิดในแดนบวก โดยปิดบวกประมาณ 7.76 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และราคาทองคำยังไม่มีการทำ new low ใหม่ ในส่วนของราคาทองคำในช่วงหลายวันที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีการย่อตัวลงมาต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้ราคาทองคำมีการดีดตัวในลักษณะของ Technical Rebound ค่อนข้างดี แต่อย่างไรแล้วในส่วนของการดีดตัวของราคาทองคำ หากยังไม่สามารถผ่านในส่วนของโซนแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,728 ถึง 1,730 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไปได้ นักลงทุนผู้ถือครองทองคำเอาไว้ ยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของการย่อตัวของราคาทองคำกลับลงมา วันนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากปริมาณการซื้อทองคำที่เพิ่มขึ้นในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลเฉลิมฉลองในประเทศอินเดีย ซึ่งอินเดียเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลก โดยเทศกาลดูเชลามีการเริ่มต้นวานนี้ก่อนที่จะไปสิ้นสุดด้วยเทศกาลดิวาลีในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน จากนั้นก็จะเป็นช่วงที่ชาวอินเดียนิยมจัดงานแต่งงานกัน ซึ่งปกติแล้วชาวอินเดียจะมีธรรมเนียมในการซื้อทองคำเป็นของขวัญให้แก่กันในช่วง 2 เดือนนี้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำเริ่มมีการดีดตัวขึ้นและมีการดีดตัวขึ้นแรง มากกว่าหลายวันที่ผ่านมา อย่างไรแล้วก็ตามการดีดตัวของทองคำยังค่อนข้างจำกัด เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใส โดยวันนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกประจำสัปดาห์ โดยตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลง และยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนมีการขยายตัวดีเกินคาด สรุปภาพรวมการลงทุน การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ณวันก่อนหน้า กองทุน SPDR ยังคงมีการถือทองคำเท่าเดิมณบริเวณ 1,336.904 ตัน ส่วนกองทุนโลหะเงิน iShares มีการสะสมโลหะเงินเพิ่มประมาณ 4.52 ตัน โดยมีการถือโลหะเงินประมาณ 9,923.19 ตัน ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินมีการปิดตัวในแดนบวก บวกขึ้นจากวันก่อนหน้าประมาณ 0.41 โดยปิดตลาดณระดับ 32.07 ขณะที่ตลาดน้ำมันไนเบกมีการบวกขึ้นมาประมาณ 0.20 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล มีการปิดตลาดไปณระดับ 85.59 สกุลเงินยูโรมีการอ่อนค่าลงเล็กน้อย โดยมีการย่อตัวประมาณ 0.0027 เหรียญ และมีการปิดตลาดไปณบริเวณ 2944 ขณะที่ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์มีการแข็งค่าขึ้นประมาณ 0.164 และมีการปิดตลาดณบริเวณ 80.078 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ เศรษฐกิจโดยรวมวันนี้ยังเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของราคาทองคำ ทั้งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ลดลง 23,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว ตัวเลขมาอยู่ณระดับ 369,000 ราย ซึ่งสะท้อนว่าตลาดแรงงานของสหรัฐมีการปรับตัวดีขึ้น ขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเฉลี่ย 4 สัปดาห์มีการเพิ่มขึ้น 1,500 ราย สู่ระดับ 368,000 ราย ซึ่งข้อมูลเฉลี่ยในส่วน 4 สัปดาห์สามารถวัดแนวโน้มของตลาดได้ดีกว่าแนวโน้มรายสัปดาห์ ประกอบกับยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐเพิ่มขึ้น 9.9% ในเดือนกันยายน เป็นการส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจของสหรัฐฟื้นตัว คำสั่งซื้อสินค้าใหม่สำหรับสินค้าคงทนที่ผลิตในสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นเกือบ 10% ในเดือนกันยายน หลังจากร่วงหนักสุดในรอบ 3 ปีในเดือนสิงหาคม นับเป็นหลักฐานว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังฟื้นตัว โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการเปิดเผยว่ายอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐมีการเพิ่มขึ้นณระดับ 9.9% ในเดือนที่แล้ว สู่ระดับ 2.182 แสนล้านดอลลาร์ ซึ่งทั้งสองปัจจัยส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์มีการแข็งค่าขึ้น ซึ่งจะส่งผลในเชิงลบต่อราคาทองคำ ขณะที่ YLG ยังคงแนะนำให้นักลงทุนติดตามในค่ำนี้เวลาประมาณ 19:30 น.ทางกระทรวงพาณิชย์สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งแรกของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือว่า GDP ที่แท้จริงประจำไตรมาส 3/2012 ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเลขอยู่ที่ 1.3% โดยค่ำนี้มีการคาดการณ์ว่าทางกระทรวงพาณิชย์จะมีการประกาศว่าตัวเลข GDP ที่แท้จริงประจำไตรมาส 3/2012 อาจจะขยายตัวเพิ่มขึ้นณระดับ 1.9% ซึ่งถ้ามีการขยายตัวมากกว่าครั้งก่อนหน้าอาจจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับวันนี้โดยให้แนวรับแรกบริเวณ 1,703 แนวรับถัดไป 1,693 และแนวรับสุดท้ายบริเวณ 1,687 สำหรับแนวต้านประเมินแนวต้านบริเวณ 1,718 แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,728 และแนวต้านสุดท้ายบริเวณ 1,736 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนยังมีมุมมองว่าราคาทองคำยังมีลักษณะการดีดตัวลักษณะของ Technical Rebound ขณะที่นักลงทุนที่รอจะทำการเข้าซื้อทองคำยังคงแนะนำให้รอการอ่อนตัวลงไปบริเวณแนวรับ 1,703 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ลักษณะของการเข้าซื้อยังคงเข้าซื้อเพื่อหวังการทำกำไรระยะสั้นจากการดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้าน 1,718 ถึง 1,728 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ อย่างไรแล้วราคามีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบโซนดังกล่าวและยังไม่สามารถผ่านได้ ยังแนะนำให้นักลงทุนลดการถือทองคำลงมาบางส่วน ประกอบกับสามารถติดตามการประกาศ GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐ เพื่อดูทิศทางแนวโน้มของราคาทองคำและตัดสินใจในการลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ